สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่ ปั๊มปตทที่ใหญ่ที่สุดนะครับในโลก อยู่ไอ้วังมะนาวนะครับเพชรบุรี ครับผมตอนนี้ผมก็จอดเติมก๊าซอยู่ จอดเติมก๊าซอยู่ทางหลังผมแต่ว่าผมเดินย่างมา มากดเงิน เติมก๊าซนะครับครับผม มื้อนี้เฮาก็ สิไปส่งเขาเต่านะครับ สถานีรถไฟเขาเต่า ครับผม นี่คันหนึ่งก็มาจากสระบุรีนี่ ไปใช้บุญนี่ น่าสิลงไต่มั้ง ไปแถว ประจวบ ชุมพรนี่ละมั้ง เนี่ย ทะเบียนสระบุรีนะครับนี่รถน้ำมันจอดในปั๊ม อันนี้ปั๊มใหญ่ลีนะครับใหญ่ที่สุดในโลกเพราะว่าหม่องเติมก๊าซมันอยู่ทางหลังนะครับ ผู้ใดที่เคยผ่านมาก็น่าจะรู้นะครับ ที่ท่านใดที่เคยผ่านมา เดี๋ยวปั๊มนี้มันใหญ่พุ่นข้างหลังอีก ข้างหลังคือเขาให้จอดรถใหญ่นะครับ ครับผม เนี่ย มาคันหนึ่งคันหนึ่งมาจอดนอนอยู่นี่ล่ะแต่เมื่อคืน ไปลงไทยวัสดุชะอำ แต่ของผมไปลงเขาเตาหัวหินนะครับ จอด เติมก๊าซ มีศูนย์อาหาร ครับผม เนี่ย มาเบิ่งเนาะ ยังเดินทางกันเลยมาเนี่ย อู้ใหญ่อีหลีได้ปั๊มนี่ ใหญ่สมคำล่ำเลย ห้องน้ำก็สะอาด นี่มาเติมก๊าซเนี่ยแม่นเต็มหรอบ่วะ เนี่ยรถ ปั๊มนี้คือราคากรุงเทพนะครับเป็นปั๊มสุดท้ายที่ราคากรุงเทพ ก็สิมีอีกปั๊มหนึ่งอยู่ชะอำ แถวอำแล้วก็อยู่ไอ้ หัวหินอีกหม้องหนึ่ง อยู่ไอ้แถวไอ้นั่น ก่อนถึงปราณบุรี แล้วก็สิ ปราณบุรีเนี่ยก่อนถึงปราณบุรีก่อนถึงปราณบุรีแล้วก็ แล้วก็สิมีอยู่กุยบุรีอีกที่หนึ่งนะครับปั๊มก๊าซแต่ว่าราคามันสูง อ่านเต็มแล้ว เนี่ย ครับผมเดี๋ยวเราเดิน ทางกันต่อเลยครับนะ นี่บริษัทเดียวกัน จอด ผมก็ไปปลูกเขาบางหนึ่ง นี่ เติมแล้วครับเดี๋ยวเนี่ย เบิ่งพี่น้องจอดรถเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกดีขนาดว่า บ้านหม่องบขสวะ ผมก็มาดูแล้วล่ะ มาเกือบเกือบซุมื้อไป <laughs> แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เนี่ยหมู่รถใต้เขาจอดนอนอยู่นี่แหละ เนี่ย จอดนอน แบบมีห้องพักให้พนักงานอีกต่างหาก เออ แน่นอนในปั๊มนี่ มีห้องละหมาดพร้อมนะ ใช่วะนี่ข้างหน้านี่ล่ะ ห้องละหมาดห้องละหมาดอยู่ไสวะนี่ห้องละหมาด เนี่ยพี่น้อง ห้องละหมาด เขาเฮ็ดเฉพาะสายใต้โดยเฉพาะ เนาะ ปั๊มนี่น่าจะประมาณเจ็ดแปดไร่อะปั๊มเดียวเนี่ย ใหญ่แฮง ราราคาก๊าซคือราคากรุงเดียวกันกับกรุงเทพนะครับ ผู้ใดสิลงใต้ต้องต้องอัดอยู่นี่เต็มอะ แปดถังก็ ถ้าแม่นเทรลเลอร์ก็สิแล่นได้อยู่ฮอดอยู่บางสะพานน้อยพู้นแหล้ว ก็ต้องไปหาเติมอยู่แถวชุมพร หรือเติมอยู่อยู่บางสะพานอยู่ไอ้ก่อนฮอดบางสะพานก็มีนะต้องกลับรถ เติมอัดก็สิแล่นลงใต้ แต่ผมเติมนี่ปุ๊บผมเอาไปลงปุ๊บกลับมาผมก็มาเติมอยู่นี่คือเก่าวังมะนาวเนี่ย เติมไว้ เนี่ย ถนนเพชรเกษมแล้วครับเนี่ย ครับ เออรถขึ้นหลายเลยวะ โซ อากาศก็เย็นโอ้ธรรมชาติคือยังบ้านนอกเฮาเนี่ยแหละพี่น้อง มันคือกันแหล้วเนาะ เราพาไป พูดอ่ะ อ่ะพี่น้องไปเดินทางจะไปฮอดไปเบิ่งว่าเขาสิฮอดจักโมง ตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้วครับ เนี่ย เขาให้ถอยเขามองรถคันขาวนี่อู้แท่งใส่อีก วาดหัวไปคุณ โอ้ยากยากพี่น้องเอาเบิ่งว่าเขา ผมถอยเขาได้บ่ มีคนถ่ายให้เดี๋ยวไปเบิ่งตอนถอยเขาว่าสิได้บ่ วาดหัวปุ๊บมันนี่มาติดผีเลย นี่มาหอดแล้วสถานีรถไฟเขาเต่า นั่นก็เป็นร่างรถไฟ ครับผมเปิดผ้าใบเอียงเรียบร้อยแล้ว โอ้บักขามไหมดกแต่ว่า เนี่ยหนางาน ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยวผมจะถอยเขาแล้ว มึงเขาเจ้าเอารถออกแล้วครับผม โอ้ได้รอบเดียวได้เลยครับ โยกทีนึง เนี่ย เออ ปราบเซียนเลย เนี่ยลงนี่แล้วครับ ครับผม หน้างานถอยบาดไปหุ่นถอยตรงนี้ แคบเลย พื้นที่ก็จำกัดนี่ อันนี้ก็ เออ เพื่อฝีมือยังใส่ได้อยู่ ฝีมือบ่ตกดอก ครับผม ว้า เนี่ยเขาสั่งสถานีรถไฟ ต้อยบักคำกินเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีหยังนะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ